เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากเลยอะทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น squishy นะคะ mocheezbakery เฮ้ย แบรนด์นี้ดังอยู่ทุกคนโหไม่คิดว่าแบรนด์นี้จะมีใน 7-11 อะ squishy ที่แบบว่ามันบีบเงี้ย แล้วมันมีความนุ่มและน่ารักมาก อันนี้หลินซื้อนะ บอกก่อน เฮ้ย มันมีอีก 2 แบบ อันนี้คือวอฟเฟิลส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพายแบบพายราสเบอร์รี่ ดูดิฟินมากอะแล้วก็อันสุดท้าย อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะ คือบอกก่อนนะ ว่าเห็นหน้าตาดูน่ากินนี่คือกินไม่ได้นะ เขาเขียนไว้อยู่นะว่ามันคือทาบะสกุชชี่ ซึ่งทาบะสกุชชี่เนี่ยเนื้อสัมผัสอะมันจะไม่ได้ slow นะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสอะจะเหมาะกับการเล่นในซองมากๆ มันคือเสียงกรอบแกรบจากถุงอะแต่หลินไม่รู้นะว่าทุกคนจะฟินเหมือนหลินเปล่าอะอยากให้ลองบีบมาก แล้วซองมันอะคือจะกลับคืนมาอย่างไวแบบ100%เร็วมากๆเนี่ยดูดิบีบปุ๊บเด้งดึงกลับมาปั๊บ หลินชอบสีนี้มากที่สุดเลยอะเพราะว่ามันสีน่ากินมาก เฮ้ย มันกลับคืนรูปไวมาก มา ฉันจะแกะออกมาเล่นให้ดูว่าความฟินมันเป็นยังไง มันฟินมือมาก เห็นป่ะมีความประกายวิ้งวับด้วย แล้วลองกด โอ๊ยดี อันนี้คือเป็นของเล่นคลายเครียดที่แบบอันดับหนึ่งในใจหลินเลย ทาบะสกุชชี่อ่ะคือเขาไม่ได้แค่แบบว่าจิ้มอย่างเดียวเขายืดได้
วัสดุเขาน่าจะมีคุณภาพดีนะยืดหยุ่นใช้ได้เลยอะ
ใช่ ของเขาเป็นของแท้นะฮะ บอกก่อน แล้วที่หลินตกใจมากคืออะไรรู้ปะ99 บาท หาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-11 งานดีมากอ่ะ